นี้แล้วนะครับ เดินเข้ามาดูกันได้นะครับ ที่นี่ตรงนี้มีความสุขที่จะมอบให้กับทุกคนจริงๆนะครับ วันนี้นะฮะเรามาร่วมทำบุญกันที่นี่นะครับ มีหลายวงทีเดียววันนี้แล้วก็มีผมด้วย มอบความสุขให้แน่นอนพร้อมกันหรือยัง ถ้าเกิดพร้อมขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว โอเค
เพราะฉันนั้นไม่เคยบอกไป ว่าฉัน นั้นรักเธอ ก็รู้ดีว่าเธอไม่เคยจะคิด อย่างนั้น
ร้องได้ช่วยร้องอ่ะ ใช่
วันที่เขาไม่รัก ถึงฉันเธอไม่เหลือใคร
ทุกคนพร้อมกัน
คนสุดท้ายที่เธอต้องการให้ปลอบหัวใจ อยู่ตรงนี้ไม่ไกล ฉันจะรอคอยซับน้ำตา
ร้องได้ไหม ร้องได้ร้องครับผม
เหลือใคร อยากให้เธอได้มองเห็นคนนี้ที่รักเธอทำทุกอย่างเพื่อเธอ
เสียงอยู่ไหน
เคยคิดบ้างหรือเปล่าที่ฉันไม่คิด จะรักใคร ไม่ยอมทำอะไรมากมายเพื่อเธอ อยู่นั้น วันที่เธอเสียใจ วันที่เขาไม่รัก อยากให้นึกถึงฉันทำไมเหลือใคร
ท่อนฮุกแล้วพร้อมกันไปคนสุดท้าย
อยู่ตรงนี้ไม่ไกล ฉันจะรอคอยซับน้ำตา คนสุดท้ายที่เธอต้องการทำไมเหลือใคร อยากให้เธอได้มองเห็นคนนี้ที่รักเธอทำทุกอย่าง เพื่อเธอ ไม่ว่าจะนานเท่าไร หัวใจมันยังรักเธอ จะรอเธอจนถึงวันนั้น
ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่อยู่ด้วยกันจนถึงเวลานี้นะ นี่เราจะไม่ไปเซ็นทรัลเวิลด์กันใช่ไหมครับวันนี้
คนสุดท้ายที่เธอต้องการ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ ร้องดังขอให้ได้แฟนคลับบ้าง อีกท่อนหนึ่ง
ก็คนสุดท้ายที่เธอต้องเคยทำไปเพื่อใคร อยากให้เธอได้มองเห็นคนนี้ที่รักเธอทำทุกอย่างเพื่อเธอ
สนุกกันต่อเลยดีกว่าเพลงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ร้องกันได้อยู่แล้วนะครับเพลงนี้เพลงของพี่ปั๊บเปเตโต้นะครับ รักเธอไปทุกวัน และผมก็รักเหมือนกันรักผมบ้างหรือเปล่า แล้วก็เสียงมา
แต่ไม่ยอม พร้อมที่จะเดินต่อถึงว่ายังต้อง โปรดเอาใจมาแลกหัวใจ ของฉันไป ไม่ทำร้ายฉันอีก เสียไป ที่ใครกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลมให้จบ ก็เหมือนกันจ้ะ ใจไว้รอ รอทุกรอยดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ก็หัวใจมันบอก ยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ
สนุกมากฝั่งนี้
ถ้าอยากเธอได้เจอ ความผิดหวัง จะถึงยังไงเธอก็รักเธอไป
สุดยอดวู้
ไป ใจของเธอ รักใครบางคนอยู่ หัวใจของเธอทุกอย่างไม่เหลือเลย ขอให้ไม่มีเธอไปเพราะที่ผ่านมา น้ำตาก็จะไปจะในสิ่งที่ จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลมในจบก็เหมือนกัน ที่พบเจอ เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม เธอ แต่หัวใจมันบอก ยอมทุกสิ่งยอมทุ อย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะ ได้เจอความผิดหวัง แต่ถึงยังไงแต่ก็รักเธอไปทุกๆวัน
สวัสดีข้างในด้วยครับผม
เธอไปเธอ ที่ผ่านมาน้ำตาก็เสียไป ในสิ่งที่ ความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนคนลงในจบ ก็เหมือนกันนะ
เจ็บหรือเปล่าเจ็บมาร้องดังๆ
เลยเก็บใจ คนที่มีหัวใจเหมือนกันคนนั้นเป็นเธอได้ไหม ก็หัวใจมัน
บอกคนที่อยู่ข้างในระวังร้อนระวังร้อน
ให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ก็ผิดหวัง ก็ถึงยังไงแต่ก็รักเธอไปอย่างนั้น โอ้โอ้โอ้ โอ้ แต่ก็รักเธอไป โอ้ รักรักรักเธอ แต่ก็รักรักรัก
รับคุณไปทุกวันนะครับผมนะ โอ้ นะ บอกไว้ก่อนเลยนะ เบาๆก่อนเบาๆก่อน ดีใจใช่ไหมไม่ได้กินแบบนี้นานนะ <laughs> นะครับก็จบไปแล้วนะครับสองบทเพลงนะครับวันนี้นะครับผมนะฮะอ้นเดอะสตาร์นะครับมาเยือนที่นี่นะครับ ก็ยินดีมากนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญกับพี่ๆหลายๆท่านนะครับก็น้องอ้นฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม พอดีอายุยังไม่ค่อยเยอะครับผม <laughs> นะวันนี้นะครับใครที่ร่วมทำบุญกันนะครับมาตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ถุงน่องนะครับใครที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยนี่มาตรงนี้เลยนะฮะเราบริจาคได้นะครับหรือว่าใครที่อยากได้ถุงน่องอันใหม่เนี่ยตรงนี้มีขายนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราจะไปทำอะไรครับตอบได้ไหมครับ อะไรนะ อ๋อผมถามว่าเงินทุกบาท ทำไรวันนี้เราจะไปแฟนคลับเดอะสตาร์หน่อยแล้ว ปรบมือปรบมือ ผมเชื่อว่าหลายคนร้องกันได้แน่นอนข้างหน้าเนี่ยถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมานะคุณจะเสียใจนะครับผมว่าเพลงนี้ผมไม่เคยร้องที่ไหน แล้วผมก็จะไม่ร้องอีกแล้ว วันนี้โชคดีมากนะครับวันนี้เอาใจทุกคนเลยจริงๆ ใครไม่ปรบมือผมจะไม่ร้องนี่ปรบมือหน่อยละ ปรบมือ ทุกคนปรบมือด้วยกันได้นะครับผม ช่วยกันร้องนะช่วยกันร้องนะ ลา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 
ลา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  คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมเคยเศร้าก็คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
เสียงดังๆหน่อยแล้ว
เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมไม่ฟังมาก่อนก็หัวสลายก็เป็นตัวฉันนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไร
มันปวดหัวเว้ย
วันที่คุณนั้นเดินเข้ามาวันที่คุณนั้นมองเธอบอกหัวใจคุณไว้ If you wanna be your baby, if you wanna be my girl ถ้าไม่ไปไหนก็ ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมเคยเศร้า โอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ช่วยกันร้องหน่อยเร็ว ร้องได้เปล่า
ผมนั้นฟังจนเจ็บอยากฟัง ไม่ได้ หัวใจ ทำไม่ไหวอยากมีวันที่คุณเดินเข้ามาวันที่คุณนั้นมองเธอบอกให้ไว้ว่าจะ If you wanna be your baby, if you wanna be my girl จะไม่ไปไหนก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำใจผมเคยเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง
เราดูขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว ไม่ได้ร้องเพลงนานเหนื่อยกันนะเนี่ย
มองเธอ
ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า
If you wanna be a baby, if you wanna be my girl จะไม่ไปไหนก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ แต่คุณที่ทำให้ใจ คงไม่มีโอกาสเธอคงไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำงาน อีกเพราะที่คนมันคุณนั้นที่ทำให้ใจผมยังเหงามีแต่คุณนั้นที่ทำให้ใจผมเคยเศร้าคงไม่มีโอกาสเธอคงไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลาย ลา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  ลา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 
น้องเพนกวินพูดไม่ได้ ร้อนไหม นกฮูกเพนกวินซะแล้วอ้นเอ้ย โอเคครับ ได้ยินมาแล้วว่าต้องลดเพลงลงแล้วนะครับ มีให้เลือก2เพลงนะ ผมไม่รู้จะเล่นเพลงไหนผมถามก่อนมี2เพลงนี้อยากฟังเพลงอะไร เหลือ2เพลงแล้วเขาให้เล่นเพลงเดียว เล่น2เพลงไม่ได้ เดี๋ยวเรากลับบ้านไม่ได้จริง พื้นที่ตรงนี้นะครับ อ่ะเพลงแรกซายโยนาระนะครับ คุณเป็นอะไร เพลงที่2หากฉันตาย เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรเพลงอะไร ฮะ อ่ะเพลงอะไรจะเอาเพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรเอาเพลงอะไรอ่ะ ซายโยนาระหรือหากฉันตายตอบมา ซายโยนาระเอางี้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  เอาวัดจากเสียงกรี๊ดแล้วกันข้างบนด้วยนะครับฟังยูฟังไทยออกใช่ไหม Can you speak Thai? เค เราพูดอังกฤษไม่ได้หรอก สองเพลงนะครับ หากฉันตายกับไซโยนาระไซโยนาระขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว หากฉันตาย ชัดเจนนะ เพลงนี้เคยไลฟ์ไปแล้ว นะใครที่ไม่เคยฟังไปฟังด้วยในแฟนเพจของผมเอาละครับเพลงนี้นะครับก็ลาไปด้วยเพลงนี้แล้วกันนะครับ เพลงนี้ของเพื่อนผมเองของฟลุ๊กซิตี้ไมล์นะครับ หากใครที่กำลังเสียใจ หากใครที่กำลังแฟนทิ้งนะ ผมรออยู่ <laughs> นะครับก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับแล้ววันนี้นะครับขอบคุณแฟนคลับผมทุกคนนะฮะขอบคุณแฟนคลับพี่ๆหลายๆท่านด้วยนะครับที่มาร่วมสนุกในวันนี้นะครับร่วมกันทำบุญวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีเจอแต่สิ่งดีๆและวันนี้นะครับก็ขอบคุณสยามเซ็นเตอร์ด้วยแล้วกันนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆแบบนี้นะครับให้พวกเราได้จัดงานและพวกเราได้มาเจอกันนะครับ ปรบม
มือหน่อยแล้ว ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้ตื่นมาพบเธอ อีกครั้ง คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีโอกาสถึงวันไหน หากวันหนึ่งฉัน หลับไหล หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉันไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม หากฉันตาย รักเธอ ให้เข้าใจ เมื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อไปให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ถ้าไม่ถึงสักวันใครจะปลุกเธอตอนเช้า จะหลับไหล ใครจะพาเข้านอนยามเธออ่อนล้า อ่อนเพลีย ฉัน หลับไหล หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉันไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม ผมตาย อยากจะบอกว่า ฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ แต่ฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไปให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ว่าฉันรักเธอ
ขอเสียงทุกคนหน่อยแล้ว เราจะไม่รู้ด้วยเจอกันอีกเมื่อไหร่นะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนุกกันตรงนี้นะครับขอบคุณสยามเซ็นเตอร์ด้วยนะครับโอเค รอบสุดท้ายแล้ว ร้องเพลงนี้ได้ช่วยกันร้องดังนะครับ ยัง
อยากจะบอกว่า อยากจะบอกให้รู้ ว่าฉันไม่มีโอกา ต่อไป แค่นี้เอาไว้ อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ เมื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อไปให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ อยากจะบอกว่ารัก อยากจะบอกให้รู้ เมื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อไป คำคำนี้เอาไว้ ฉันรักเธอ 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 ฉันรักเธอ
ขอเสียงปรบมือให้กับวงของผมด้วยครับ